มาดูกุหลาบที่ไม่โตแต่ไม่ตายกันนะครับ ว่ามันมีลักษณะยังไงบ้าง ต้นตรงหน้าเนี่ยคือเป็นต้นที่เราปรับขึ้นมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่ามันมีความแตกต่างตรงที่ว่าสังเกตยังไงว่าไม่โตไม่ตายดูยังไงนะครับ สังเกตว่ากิ่งเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะที่ตัดแต่งไปแล้วแล้วกิ่งใหม่ที่มันแตกขึ้นมาเนี่ยครับก็คือมันไม่โตแล้วก็ไม่ตายก็คือมันไม่พัฒนาขึ้นนะพี่หนุ่มเนาะถูกไหม
ใช่ก็จะเป็นพุ่มแจ้ๆประมาณนี้
วิธีการในการดูแลเราทำยังไงบ้าง
ก็ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างสม่ำเสมอครับ
ปุ๋ยที่เราใช้ล่ะ
จะเป็น 16 16
10 16 3 ตัวเนาะ
สูตรทั่วไปใช่ แล้วก็จะฉีดสลับระหว่างจุลธาตุอีก
แล้วก็ธาตุอาหารรองใช่ปะเราต้องตัดแต่งใหม่ไหมพี่หนุ่มแบบนี้หรือว่าเราปล่อยเลย
ใช่ อันนี้ เราต้องปล่อยเขาก่อน
นะครับให้เวลาเขา
เพราะว่ายิ่งเราตัดแต่งเนี่ยก็จะไม่มีใบเพื่อไปสะสมอาหารเลย ก็ต้องให้เขาว่าเก็บใบไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็สะสมอาหารไปที่ต้น อันนี้คือชุดที่เริ่มแตกยอดแตกอะไรแล้ว อันนี้ก็จะเริ่มแตกยอดออกมาแล้ว
มือบังให้หน่อย ตัวนี้เป็นมูแรงนะครับที่เขาบอกว่าเลี้ยงง่ายๆกันแต่ว่ามันจะมีช่วงที่จะต้องปรับปุ๋ยเหมือนกันนะกว่าจะไปถึงรอบของการขายนะครับมันจะมีช่วงการน็อกบ้างนะครับเราก็จะต้องมีการปรับเรื่องของปุ๋ยคราวนี้วิธีการเนี่ยก็คืออย่างที่พี่หนุ่มพูดเลยว่าเราใช้ปุ๋ย
อันนี้เป็นมูแรง ฮะ ใช่ อา
16 16 16 แล้วก็เราฉีดพ่นพวกจุลธาตุพวกธาตุอาหารรองในการเสริมสร้างธาตุอาหารเข้าไปให้กับต้นกุหลาบนะครับใช้เวลานานไหมพี่หนุ่มว่าเราจะใช้เวลาในการปรับตัวของมันเนี่ยเดือนหนึ่ง
ใช่ ประมาณเดือนหรือ2เดือนประมาณนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของต้นด้วย
เดือนถึง 2เดือน
อา
วิธีการก็คือเราใช้เวลาในการปรับเนี่ยประมาณ 1-2 เดือนนะสรุปกันง่ายๆแล้วก็เราให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับหลักๆคือเรื่องของการที่มันไม่โตแต่ไม่ตายเนื่องจากว่ามันขาดธาตุอาหารนั่นเองอย่างต้นนี้อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับ
สม่ำเสมอ อันนี้ประมาณเกือบ2ปีแล้วเป็นช่วงที่แบบต้นชะงัก
โอ้เหมือนกัน แปลว่าโอกาสที่ต้นมันแบบไม่โตแต่ไม่ตายเนี่ยมีโอกาสเป็นได้ทุกช่วงสิเพราะว่านี้ก็อายุเยอะแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ เป็นได้ทุกช่วงครับขึ้นอยู่กับต้นว่าเขาไม่มีสารอาหารเพียงพอที่จะแตกยอดออกมาแค่นั้นเอง
นะครับ นะครับ เรื่องของต้นไม่โตแต่ไม่ตายเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของดินด้วยไหมพี่หนุ่ม
เกี่ยวครับผมเพราะว่าดินน่ะอาจจะหมดสภาพได้นะครับ
นะครับแล้ว
เนื่องจากว่าอยู่ในกระถาง
เราจะรู้ได้ยังไงว่าดินมันหมดสภาพอะครับพี่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้
โอเค
ดินที่หมดสภาพเนี่ย หน้าของดินเนี่ยก็จะเป็นโคลนๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้
หน้าดินจะเป็นโคลนนะครับก็คือมันไม่เหมือนขุยมะพร้าวเนาะดูไม่โปร่งนะอย่างนี้เวลารดน้ำไปมันจะระบายน้ำช้าถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ ใน ใช่ อันนี้ก็จะระบายน้ำช้าแล้วก็อุ้มน้ำด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าไม่โตแต่ไม่ตายคือสาเหตุเรื่องของดินก็มีส่วนนะครับวิธีการอย่างนี้ทำยังไงอ่ะในกรณีที่ต้นมันมีใบมีดอกอยู่แล้วเราจะต้องล้างรากไหมหรือว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือว่าเราแค่เปลี่ยนแค่ดิน
เปลี่ยนดินก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นยังไม่ได้แบบมีการสะสมอาหารมาก หรือว่าต้นยังอ่อนแอเนี่ยไม่ควรล้างรากนะครับ
แค่เขี่ยดินออกบางๆแล้วก็เปลี่ยนดินที่ทำการหมักนะครับเพื่อได้สารอาหารใหม่เข้าไปนะ
ใช่ใช่ครับ
ต้นมันก็จะแตกด้วย ก็ประมาณ 1-2 เดือนเหมือนกันนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะลักษณะหน้าดินที่มันเป็นโคลนนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนไม่โตแต่ไม่ตายนะครับ ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งเรื่องของดินด้วย พี่หนุ่มแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินแต่ไม่ต้องล้างรากนะครับไม่ถึงขั้นล้างราก
เปลี่ยนดิน ใช่ครับ คือไม่โตไม่ตายเนี่ยก็คือว่าต้นไม่มีสารอาหารอยู่แล้วถูกไหมครับยิ่งถ้าเกิดเราไปล้างรากเขาเนี่ยก็เหมือนการไปซ้ำเติมก็อาจจะไม่แตกหรือว่าต้นเนี่ยอาจจะมีการเหี่ยวแห้งตายไปเลยก็ได้